ก็ต้องรู้สึกดีใจนะครับ การเตรียมพร้อมของเรามีคนเห็น
อืม คือมันเหนือกว่าการที่คนจะชมเราอะ
ใช่
ในการเลี้ยงลูกอะมันคือสิ่งที่ได้กับลูกตรงนั้นมากกว่าที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมายมากที่ออยแบบรู้สึกดีใจเลยคือลูกไม่แพ้คือเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันดี
อืม อืม
ถึงทุกวันนี้ไม่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้แต่เขาก็ไม่เป็นเด็กสมาธิสั้นคือบางทีเราไม่รู้ว่าเขาเขาสายตาสั้นหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเขายังบอกเราไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็จะใช้วิธีสังเกตเอาก็พยายามที่จะดูแลเรื่องของอาหารเนี่ยให้ครบห้าหมู่แล้วก็กินให้ตรงเวลา
อืม อืม ผมว่าเรื่องของอาหารเสริมอะไรก็สำคัญ อะไรที่มันเสริมสร้างสมอง
คือจริงๆอย่างทานปลาอย่างเงี้ยออยก็จะเลือกปลาทะเลเพราะว่าเขาก็จะมี
คือพัฒนาการของเด็ก อืม
ดี เอช เอ มีไขมันดีมีอะไรต่างๆเงี้ยนะคะ
อืม
คือที่ออยชอบเลยคือมี ดี เอช เอ แล้ว ดี เอช เอ เนี่ยเขาทำมาจากสาหร่ายทะเลแบบเข้มข้นเลย ฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบแพ้อาหารทะเลหรืออะไรเงี้ยก็สามารถทานได้ ปลาทะเลอะไรเงี้ยยังไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยๆ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าบางทีเขาจะมีสารปนเปื้อนอย่างพวกสารตะกั่วอะไรเงี้ยแต่พอทำมาจากสาหร่ายปุ๊บเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็แก้ตรงเรื่องนี้
การปนเปื้อนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นไปได้ฉะนั้นอันเนี้ยปลอดภัย
ใช่ครับ และอีกอย่างที่เราชอบคือมันเป็นแบบ chewable อ่ะคือมันสามารถเคี้ยวได้ข้างนอกเขาเป็นเจลาติน
เออมันเคี้ยวได้
มีกลิ่นส้มอยู่แล้วนะกินได้อ่ะ
มันเป็นวิตามินซีย่อยง่ายไม่อันตรายไม่ตกค้างในลำไส้พอได้รับอย.จากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศออสเตรเลียเลย
ใช่ครับ อ่า เขายังได้สัญลักษณ์ฮาลาลด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ตัวแทนทุกคนนะครับ เรามาดันตัวนี้กันครับ Auswelllife DHA นะครับ
คุณสมบัติเขานะคะคับเต็มขวดขนาดนี้นะคะแล้วก็แน่นเต็มเม็ดแคปซูลขนาดนี้นะปังแน่นอนเลยค่ะ